ครับพี่น้องผมทุกทุกท่านกำลังอยู่กับ บ่าวมีผ่านทื่อช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมมาผมมาพอกันกับเสานี่ลมหนาวพัดวือวือมาบักย่างแห้งไข่หำหดเบิดแล้วพี่น้องผมมือขึ้นบ่อาบน้ำหลับบ่ได้พี่น้องผมกับสภาพอากาศแนวนี้บ่าวมีบือไว้ก่อนเป็นมือแรกอย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสิพาพี่พาน้องไปยามตุ่มได้บาทนี่ยามตุ่มกบ กับผ่านทื่อมาผมมาพอกันรอบดึกเหมือนเดิมคือเก่าละพี่น้องผม งกงกง่วงง่วงหาหยังอยู่พุ่นพี่น้องเลยกลับมาดีกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮากลับมาดีกันแล้วก็พาเด้อพาพี่น้องไปยามตรงให้มันแตกพร้อมพี่น้องผมไปยามตรงพร้อมไปลุย
อย่างน้อไปใส่เนาะ
เอาปลามันสิลงอยู่เด้เอาแนวใส่คุก็ได้คุก็ได้พานทื่อ คือเฮาสิไปยามตรงพร้อมยามตุ่มกบพร้อมพี่น้องมื้อนี้ทูอินวันสองอย่างให้พี่น้องได้เห็นกันเลยทีเดียวเชียวเนาะพี่น้องผม สองอย่างสองแบบบ่ต้องเฮ็ดมันละสอง อี พี เฮ็ด อี พี เดียวเที่ยวก่อนเฮามีสอง อี พี สาม อี พี เที่ยวนี้ อี พี เดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ยคุณแม่ตาเขาบ่ครับ ตาเขาเกี่ยวแล้วเนาะครับเป็นข้าวดอคือข้าวใหญ่ล่ะนี่ เป็นข้าวดอเพิ่นงามครับว่าพี่น้องผมพุ่นน่ะตากเขาเริ่มเกี่ยวเริ่มไดกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตากเขาตากเกลือกันแล้วพี่น้อง เยเยนี่ก็สิประมาณตีหากว่าเนาะคุณแม่เนาะฮึหกโมงละเฮ้อ เบิ่งตะเว้น เบิ่งตะเว้นทางยโสธรพี่น้องเอ้ยกงย่างใหญ่ก็ถือปั๊มลงไปแล้วเดียวไปก็บ่เห็นกันแล้วเยนี่ ไปเบื้องหน้าคือเป้าหมายพี่น้องผม ของผมก็ย่ามได้บุสิได้เกี่ยว ไปผ่านถือ
สอบเลยมื้อนี้มันหลายนะ
ครับใส่สอบ
มันหลายเด้อมื้อนี้
เอาสอบไปน้ำแปลกอีกแล้วพี่น้องผมผ่านถือเอาสอบไปหวังว่าตรงสีแตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเอาสอบไปใส่ปลา มีผู้เดียวเห็ดแนวนี่พี่น้อง ไป ผ่านถือเลี้ยวเบิ่งอีหยังอยู่ห่วยบ่หูพี่น้องกลับมาแล้ว
นกนก
นก
นะ เฮ้ยนี่บ่
เออ เดี๋ยวให้บ้ามีลงไปเบิ่งก่อน มาพี่น้องมองเก้า <laughs> มองเก้าพร้อมน้ำกับพ่อคุณพี่น้องผม น้ำพ่อคุณหลังแรกพี่น้อง หลังแรกเลยนะครับเด้อ
มีสี่นี่สิ
มาเบิ่งว่าสิมานบ่มาน มิดซีรีอยู่
โอ้ยมันจะตัว
บ่มีจักตัวแล้วมันกบเบิดเลยบุนี่
โอ้ยเบิดตัวนี้
เงียโอ เดี๋ยวขออ่าถามผ่านชื่อใส่เงี้ยหยังมือนี่อ่าเมื่อวานนี่
ฟักได้อมื้อนี้
ใส่เงี้ยเป็นปลาฟักให้มันโอ้มันมีกลิ่นเหม็นว่าสั่นพี่น้อง
พุ่นน่ะยังมันเหม็นอยู่
ให้ ให้มันโอ้มันมีกลิ่นเหม็นเดี๋ยวมือแรงนี่บาทนี่ มือแรงก็มา เขาน้ำซ้ำปลาบ้าวเกาหลีท่านได้เกี่ยว
นี่คือปลาไหลครับ
สิใส่ปลาไหลมือแรงบาทพี่น้องเปลี่ยนแต่ว่าเงี้ยมือนี้นี่ขออภัยพี่น้องเด้อเป็นเงี้ยโอพี่น้อง ไปพี่น้องหลังที่สองยับฟ้า <laughs> อยู่ใส่
กบบ่
หลังที่สองพี่น้องผม หลังแรกบ่ได้ใส่เงี้ยปลาฟักเนาๆเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนเงี้ยเบิ่งผ่านถือว่า เปลี่ยนเงี้ยเบิ่ง มีอยู่ดอกเว้ย
<laughs> บ่มี
ฮะ
บ่มี
มันสิตีกลับมาหาบ่าวมีแล้วดิว่าเป็นเป็นย้อนบ่าวมีอีกเด้นี่ผ่านถือเอ้ย บ่เป็นหยังพี่น้อง อาจสิบ่ถือกสองหลังนี่ สามสามหลังหน้าอาจสิถือก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เออมันเป็นไปได้ดิคนเอาขึ้นมาผ่านถือ
ไป ล้างน้ำเลยเนาะ
จังล่างห่วยทีเดียวเป็นหยังมันมีหูหิววะ มีหูหิววะล่างห่วยทีเดียวรถ ไปพี่น้อง สองหลัง สองหลังบ่ทันได้จักโตอยู่ว่ามีใจบ่ดีแหละถือแฟนครับผ่านถือได้อีกแล้วกู แม่นอยู่บ่นี่ <laughs> ขออภัยหลายๆพี่น้องผม มีบ่มีบ่เอาใส่ใส่ ใส่นี่เดี๋ยวนำไปพี่น้องผมนำไป
นี่บ่เนาะบาดเนาะ
หลังที่สามพี่น้องผม หลังที่สาม
<laughs> บ่มีจักตัว
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มองกับหมออยู่เด้พี่น้อง
แม่น
มองกับหมอไหม
เหมาะเนาะ
เฮ้ย <laughs> ตายว่ากูบาดดิ ตายแล้วพี่น้องว่ามีว่าท่านตะเวนว่าท่านขึ้น เอายังไงพี่น้อง
หลังนี้มีบ่หลังนี้
บ่ถือเก่าลงเนาะพี่น้องเนาะเห็นเสียจังไดได้เอาหลังนี่เป็นจังไดนำไป <laughs>
หลังได้สิ
ต้องถือกแล้ววะ
บ่ถือ
บ่ถือกอีกพี่น้องว้ายตายแล้วกู
นั่นสิ
ตายตายซะซื่อๆผ่านถือข่อย ข่อยขอ ข่อยขออนุญาตไปก่อนเด้อ ขออนุญาตไปก่อนแนวนี้ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้องผม อาเอ้ยตุ่มซี่หลังว่าท่านถือจักตัวพี่น้อง เอาไปรุ่นต้นนาของดีมันต้องไว้ท้ายๆพี่น้องผม เปิดมาพี่น้องเปิดมาฝ้าวแล่นเข้าไปห้อง
เป็นตาถือบ่
อ่ามันก็เป็นตะถือใช่ปะ
บ่มีจักตัว
โอ้ยพี่น้องบ่ได้อีกแล้วถามว่าทำเลเหมาะบ่เหมาะที่สุดพี่น้องคือเงียบ่ผ่านถือบ้ามีว่าเงียเด้
เนาะ
เออต้องเป็นเงีย น้ำแนมน้ำซ้ำนี่ต้องใส่ปลาเปลี่ยนแล้ว คิดว่าบ่
คิดว่า
ตายแล้วข่อย มันได้จังไดวะ บ่ถือเลยพี่น้องความหวังอยู่ที่สองสามหลังสุดท้ายแล้วก็ตรงเด้อพี่น้องเด้อ สองสามหลังสุดท้ายแล้วก็ตรง สิเป็นไปได้เสียให้พวกเขาบ่ขายหน้าขายตาเอาไปผ่านถือบ่กล้ายางน้ำหนา
นี่ดิ
นี่จังสิแม่
มันจะถือว่า
เป็นตาถือคักเถอะดิพี่น้อง มันต้องมีหยังผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะเฮาเปลี่ยนเงียน่ะนะพี่น้องผม เปลี่ยนเงียจาก อ่าปลาเป็นเป็นปลาตายน่ะนะพี่น้อง
บ่มี
อ้าเอ้ย พลาดแล้วเฮาพลาดถือ
<laughs> โอ้ย
พลาดแล้วพี่น้องพลาดแล้ว บ่มองมันกับหมอขู่อย่างอยู่นะมัน
มามันสิเสียอยู่แล้ว
ความสิถือคู่หลังพุ่นละ ตายเลี้ยตรงบาทที่นี่ไปเรื่อยๆพี่น้องผมอย่าเฝ้าถอดอย่าเฝ้าถอดใจอย่าเฝ้าหนีเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำกันไปจนจบ คลิปซะก่อน ต้องถือกแล้วนะพี่น้อง เอานี่อีกหลังหนึ่งพี่น้องบ้ามีบ่ลงไปนำดอก ให้รุ่นให้ผ่านทื่อรุ่นซะ
ได้บ่ท่ามาแล้ว
อีหยังวะ
บ่มี
อ่าบ่ถือกเลย เอาไปตั้งเงินคักแท้พี่น้อง เงียผ่านเถอะเงียจังได๋ก็เงียเจ้าต้องเปลี่ยนเงียวะ ฮะ น้ำเงียตัวขันปานนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาจังซี่ครับพี่น้องผมพี่น้องท่านใดสมาชิกท่านใด เอฟ ซี ท่านใดผู้กายตากะดีผู้ผ่านมาเบิ่งช่องกะดีแนะนำเงียมาได้เด้อพี่น้องเด้อเอาเงียสูตรเด็ดๆมาเนี่ยตุ่มกบพี่น้อง ตุ่มกบเอาเงียสูตรเด็ดๆมาให้ผ่านทื่อนี่นะครับเด้อมื้อนี้เขาใส่เป็นเงียปกติเขาสิใส่ไปเฉียงเปลี่ยนพี่น้อง เที่ยวนี้เขาใส่เป็นไปเฉียงตาย แล้วก็มีกลิ่นเหม็นพี่น้อง ให้ไปเฉียงมีกลิ่นเหม็นผ่านทื่อว่ามันสิเข้าดีว่าซั่นมันบ่เข้าจักตัวเลยพี่น้อง มันต้องคิดแล้วมองนี่ เอาน้ำไปพี่น้อง น้ำไปกันสุดห่วย มีอยู่บ่อยู่หัน เอาใส่เบิ่งพี่น้องบูปลาบูดวงเข้าไปบานนี้ผ่านทื่อเปลี่ยนทำเลเป็นสาเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนทำเลเป็นสา ไปเบิ่ง อยู่ใส่เย็น เอา
บ่มี
อ่ะ อ่ะเอ้ย ข่อยก็มาเงิดกักแถวพี่น้อง
โอ้มีตัวนี้
เฮ้
มีด้วยล่ะ
มีตัวหนึ่งพี่น้องผมมีตัวหนึ่งเหี้ย เฮ้ยมีอยู่เออหุ้ยสองบอกคือตัวหนึ่ง สองคือหนึ่ง
ตัวนึงนี่นะ
ตัวหนึ่งพี่น้องมีอยู่มีอยู่ เบิดเบิ่งเนี่ยมันเป็นกบอีหลีบ่ใจสีขาดเราดิอันนี้ ตุ้มห้อมสี่สิบหลังวันนี้ไหม เฝ้าแม่นกบอีดีอยู่บ่
ตัวหนึ่ง
โอ้แม่นกบเด้อพี่น้องเด้อ กบ กบตัวหนึ่งเอา ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งเอาผ่านเถอะปิดไว้ไปต่อ มันจังสิมัน เงียเงียผ่านเถอะกบมีอยู่แม่นต้องเป็นเงียเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง
มันมันบ่ถือกับเสียงมันเป็นน้ำเมียเด้อบ่
เป็นน้ำเงียบามีว่าคือมันผิดสังเกตตั้งหาหกหลังแล้วนะนะ มาถึงสถานที่เหมาะแล้วพี่น้อง ใส่ ไอ้พูดพี่น้อง โอ้ยใส่เบ็ดกบกระถือรวดแล้วนี่สถานที่แบบนี้
ใส่ลองเมืองบ่มาแรง
ใส่ก็ใส่ตัวแต่บ่าวมีว่าตุ่มนี่แล้วของตายมันเห็นมันถือเทียละสองสามตัวเนาะ
บ่มี
มันมีอีกนะ
บ่
เงียผ่านถือเงีย บ่าวมีกล้าการันตีเลยเงียเนาะพี่น้องเนาะสมาชิกท่านใดที่ บอกได้บอกเด้อพี่น้องเด้อแนวนี้ โอ้ยสถานที่เหมาะคักกะดอก ตายพี่น้อง
งั้นเหม็นผด
เจ๊กเหลียวเงียเหม็นบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นไปเฉียงตายแล้วเฮาซับซับซับ ตายเกินตะเว้นขึ้นบ้ามีตั้งใจไปที่เกียงกบใส่บักบวบให้พี่น้องได้เบิ่งกันสวยเลย ครับเฮามาพ้อคุณตาเพิ่นมายามรอบพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าถือได้ใส่กบก็ได้
ขอเบิ่งน้ำเพิ่น ขอเบิ่งน้ำเพิ่นกันน่ะเพิ่นเป็นจังไดหมานบ่คุณตา
จังว่าได้กบเห็นตัวกบตัวนึงอยู่นี่
เห็นกบตัวหนึง มีกบตัวหนึงอยู่ว่าสั่นพี่น้องเอาคุณตา ใจอู้ตัวทอฝ่ามือนี่ผ่านเถอะ ตัวทอฝ่ามือเลย
ยำ กุ้งยำมัน ปลาไหลบ่เนี่ย
ยามกบคือกันใส่ตุ่มกบ ครับอ่ามันมานเด้อคุณพ่อเด้อ
มีตะปูอะไรอยู่นี่
ครับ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 มันมานมีแตะปูที่ ปูหลายอยู่เนาะครับเนาะปูปูหลายอยู่เอา มันมานคุณพ่อ เอาพี่น้องอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เห็ดมันมาผ่านเถอะ
นี่หยัง
บ่มีหยังคือกันว่าซั่น โอ้ยได้กบตัวเดียว ถ้าต้องบ่ลงนี่คลิปนี้นี่ ถึกจมแท้ๆข่อย ถึกจมแท้ๆ เอาล้างน้ำอยู่ห้วยพี่น้องผม ไปรุ่นกัน ผ่านชื่อว่าบ่ใช่แล้วว่าซั่นพี่น้อง ใส่เฮา
ก็ต้องมาแค่เดี๋ยวผม
ไป
ก็ต้องมานี่เหรอวะ
มันต้องมาแล้ววะ มันต้องถึกแล้ววะ
บ่มันบ่ถือ
มันต้อง
บ่ถือดิ
พลาดแล้วเงี้ยเงี้ยพี่น้องผมสรุปว่าเงี้ยแนะนำเงี้ยมาเด้อพี่น้องเด้อแนะนำเงี้ยมาให้มามีกับผ่านทื่อเนี่ยตายตายแนวนี้ เอาหลังนี้เด้อพี่น้อง ถือบ่ผ่านถือเบิ้ง
บ่
บ่ถืออีกแล้ว ตายกู อ่ะพี่น้องผมต่อไปเป็นหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่บ่ อ่ะรุ่นกันหลังสุดท้ายพี่น้อง
ตรง
เอา ถือว่า บ่ถืออีกแล้ว บ่ถือ ไปพี่น้องผมไปยามต้งกันบานนี่ยามต้งให้แตกพี่น้องเอ้ย เออเออ เออ เออเออ
เรือลงน้ำพุ่น
เอา
มันมาถ่ายกินปลาแล้ว
หลังสุดท้ายพี่น้องนี่ ไปเบิ่งป่าก่อน
โอ้ย เขาตรงวะ
ฮะ
โอ้มันคือว่าเขาตรงวะมันมานั่งถ่ายกินปลาเลย
ฮะ อืม ถือว่าล่ะพี่น้องผม ตรงเฮา ตรงแตก
ยังยังพอตก
บ่มีหยังพ่อตัว ตายแล้วพี่น้องผม
ได้การตัว
เอาออกไป
ได้การได้การ
เอาหลังสุดท้ายว่าไม่ยามเองวะ หลังสุดท้ายพี่น้องผม ว่ามีขอยามเอง เออ
เออน่าเสียจริง้เลย
เอ ยใส่ติ่งลิงอยู่พี่น้องว่าได้ว่ามี เงี้ยผิดพลาดแล้วพี่น้องผมผิดพลาดเลี้ยงเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดเลี้ยงเงี้ย เอา บ่ว่ากัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับ ทุกการติดตามอย่าว่าบ้ามีเด้อพี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ละที่ส่งมาให้เป็นกำลังใจกันมันบ่ได้พี่น้องผมก็อย่าว่ากันถอดเนาะพี่น้องเนาะได้ตัวเดียวว่าบ่ได้ซะเลยก็ได้กบตัวหนึ่งอยู่พี่น้องได้ตัวหนึ่ง ได้กบตัวหนึ่ง แล้วก็ บ่ได้อีกจักหลังเลยตุ่มสิบกว่าหลัง มันจำเป็นบ้ามีบ่ลงกับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นความจริงบ่ได้ก็คือบ่ได้ได้ก็คือได้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ